โอ้ ร็อกกี้อินดี้ใส่จวดครับ ติดแล้ว ได้แล้วโอ้ดันนิดเดียวเอง มาไม่ทันครับ อู้
ลื่นนะ
ลื่นนะพี่อู้เหม็นคาดอุบเลย ฮะ
ครับเอง เนี่ยปล่อยอย่างเงี้ยเร่งอ่ะครับมันใหญ่ แต่อาจจะมีเยอะหรือเปล่าอ่ะ
เออ
ใช่พี่หัดเมื่อกี้
ครับกราบสวัสดีครับ
ไม่เข้าด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบดัมซิ่งครับ จระบีมันอาจจะระบีเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยว
มันต้องตั้งใหม่ไหม
จระบีมันแช่อยู่กับลูกปืน
ไม่มันต้องตั้งใหม่เปล่า
น่าจะต้องไปให้ช่างดู
เหม็นคาเลยครับ อุ๊บเลย พี่เด่นยังไม่หมด ยาม วู้ อ้าวไม่ได้ยินพี่ยาม ติด โอ้ ทำไมยามใหม่อาจารย์ชูใส่หนักกว่าเดิมวะเดินหน้าไปเดินหน้าไป ท้ายไม่เปิดท้ายไม่เปิด ยามบ่ายครับ พี่ยามต้องน่าไปเช็ครถใหม่ครับเหม็นคาดอุบเลย พี่ยามบอกว่าจังหวะถอยมามันเลียเองครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร มันลื่นมันเลื่น ขาดไม่เลย
การมันลืม
ขาดมันลื่น
แกน่าจะอาจจะดีเยอะเกิน
แกบอกไม่เกี่ยวจาระบีไปอยู่แค่ในลูกปืนมันนี่ก็ต้องเกี่ยวเดียวเนาะ ฮะ
เดี๋ยวเราอาจจะดีให้เหมือนอาจจะ
ฮะ บอ โดนรีดไขมันอีกแล้วดีนะไม่เยอะ
ง่วงนอนขับรถไม่ง่วงนอน
ฮะ
กินกาแฟร้อนยังไม่อยู่อ่ะ
บรรยากาศมันเย็นไง
เออ
ยิ่งเจอแอร์ด้วยมันไม่มีแดด เฮ้ยมันเริ่มลงแล้วเริ่มลงเออมันกวักมันก็ได้เว้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยมันฟังเฮ้ยมันฟังรู้เรื่องวะเนี่ย
ฟังรู้เรื่อง
เออ ฟังรู้เรื่องครับ พี่เราอีกสักกันหน่อย นี่ครับถ้าติดเราต้องรีบแซะครับอย่าปล่อยให้มันเยอะอย่างเงี้ยเหนื่อย
มันเรียกลงได้
<laughs>
อย่าไปเชื่อนะครับมันเรียกลงได้
อ่ะเดี๋ยว
ผมฟังเลยดึบเลยเนาะ
มาแล้วแต้ม บอกให้ตีโค้งครับตรงนี้มาไม่ได้แล้วน่วมครับ น่วม ได้อยู่เลยแต้มอ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่แต่อย่าไปแกล้งพี่อ้ำแค่นั้นแหละ
จบเลย
ถอยไปนู่นเลย ถ้ารถพี่อ้ำก็อยู่นี่อะไรนี่ <laughs> โค้งโค้งโค้ง ตีโค้งตีโค้ง ไปเลยถอยไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่ เอา จะกระเด้าได้ปะเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว อยู่ครับอยู่แบบนี้อย่าดิ้นนะ เผาด้วยแหละ อ้าว อยู่เลย เอาละครับงานนี้ครับ <laughs> รถแรงไม่ต้องกลัว
อินดี้ไม่ชอบวางงานคนอื่นนะ
<laughs> โอ้โห สุดยอด สับระเบิดไปสิ ต่อไปคิวเสียบอยครับยืนตรงนั้นแหละ ยืนตรงนั้น ได้อยู่ ไม่อยู่แบบ ถ้ามาเนี่ยไม่แน่ ไปเลยไปเลย อย่าแอบหลายหัวหน้า สิจม โอ้ไม่จมอ่ะแรงเว้ยรถแรงเว้ย โอ้แก้วแก้วแก้ว สุดสุดสุด รถแรงรถแรง พี่แต้มรออยู่ตรงนี้เลย
ในเลยเนี่ย
อ่ะ
อยู่ไหน
มาเสร็จแล้ว
เออ บอย
โอ้
ให้จะรับแล้ว
ไปยังจ้ะ คลิปนี้ยังไม่ถึง8 นาทีเลย
โอ้ยมันก็ได้โฆษณาเก่าอะไรอีก
โอ้โห
ก็ได้โฆษณาเก่าอะไรอีก
คืนนกกับพี่บอย ต้องแอบอยู่นี่ครับ
เฮ้ยลงดิดำอะ ลงช้าเหรอวะ
คัดไม่แล้ว
ใคร
รถพยายามอึบอ่ะ
อินดี้อะ
เขาก็บอกว่าคัดมันลื่นเลย
แกบอกกับบอก
จากไม่ได้ ปล่อยสุดแล้วมันลื่นไหม อืดไหม
มันไม่ไปแล้วมันไม่จับแล้วแต่ไม่จับแล้วหมดแล้วชาร์จอะ
เริ่มหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เงินเยอะแยะเงินที่บ้าน